สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงของคนราศีกันย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกันย์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรก การงานของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน ในเดือนนี้ดวงการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะ งานงานค่อนข้างมาเรื่อยๆ ไม่เยอะมาก ปัญหาในตัวเนื้องานก็ไม่มี มีโอกาสได้เดินทางไปติดต่อประสานงาน มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินโบนัสเพิ่มเติม ปรับเงินเดือนขึ้น หรือมีความก้าวหน้าทางตำแหน่งงานค่ะ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังคือบรรยากาศในที่ทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพื่อนร่วมงานไม่ให้ความช่วยเหลือคุณเท่าไหร่นะคะ บางครั้งอาจมีทะเลาะกันบ้างค่ะ ส่วนชาวราศีกันย์ที่สมัครงานไว้หรือรองานอยู่ช่วงเดือนนี้มีโอกาสได้งานค่อนข้างสูงนะคะ เป็นงานที่รายได้ดีกว่าที่เรียกไปค่ะ แต่อาจจะไกลกว่าที่เดิมสักหน่อยนะคะ ชาวราศีกันย์ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้ตัวธุรกิจไปได้ค่อนข้างดี ได้กำไรกว่าที่คาดคิดไว้ ยิ่งถ้าเป็นตัวธุรกิจที่มีการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศ ยิ่งได้กำไรดีงาม จะขยายตัวธุรกิจก็สามารถทำได้ค่ะ การเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน ในเดือนนี้ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเช่นกันค่ะ รายได้เข้ามามากขึ้น ยิ่งถ้าทำอาชีพเสริมยิ่งมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำ รายจ่ายพอๆเดิม มีโอกาสเก็บเงินได้เป็นก้อนมากขึ้น ความรักคนมีคู่ของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน ในเดือนนี้ดวงความรักความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ตัวชาวราศีกันย์จะรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวที่คนรักไม่ใส่ใจ ยิ่งคุยกันยิ่งทะเลาะกัน ควรจะมีการปรับเข้าหากัน ปัญหาตรงนี้จะคลี่คลาย ความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นนะคะ ความรักคนโสดของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤศจิกายน ในเดือนนี้คนโสดยังไม่มีเกณฑ์เจอคนที่เหมาะสมนะคะ คนที่เข้ามาช่วงนี้มีแต่นำปัญหามาให้คุณ ทำให้คุณหงุดหงิด แต่เรื่องงานกับเรื่องเงินคุณเด่นไปให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นก่อนดีกว่าค่ะ สุขภาพอยากให้ชาวราศีกันย์ระวังเกี่ยวกับการปวดหัวเวียนหัว ถ้าชาวราศีกันย์ได้มีโอกาสทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ อันนี้เป็นการทำนายดวงคร่าวๆของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ